จำหน่ายนะคะผลิตภัณฑ์ของภูมิปัญญาโอท็อปแล้วก็ผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยนะคะของจังหวัดปทุมธานีค่ะท่านกำลังชมแล้วก็ให้กำลังใจภูมิปัญญานะคะ
ไหน speak อังกฤษอังกฤษไม่ใช่เหรอลูก
มาฆบูชา It was full moon.
บูชาในไทย International School ค่ะ โรงเรียนเรานะคะได้เชิญพระนะคะ of the school ค่ะอีกสักครู่นะคะก็จะเป็นการนำพาข้าวสารค่ะจาก
โอ้เด็กเด็กมา
เก่ง ตอนนั้นนั่งในเรือเนี่ยโอ้โหพับเก่งมาก
เด็กเด็กอยู่เต็มเลยครับเมื่อเช้ามาเดินพับเนี่ย
ศึกษาปีที่ ห้า จากโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงปทุมธานีค่ะ นมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพอย่าง
ตกมาจะ งั้น พี่ยกงั้นก็จะถ่ายรูปเข้าไปก่อน
พวกเราภูมิใจแสนปลื้มหรือดีจากจังหวัด
สหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉา
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขา
ปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปะ
สัพพะสัมปติสิทธิยาสัพพะทุกขวินาสายะปริ
เรตังคณันตุ เทหะวันโท ติเก เอกันตสันติ ทันตา ธรรมสาวนากาโล อายา โม ตัสสะภะคะวะโต พุทธังสรณังคัจฉามิทุติสัญจะตวาตสัญจะสหัสสันเตสังธรรมันจะสังฆันจะจะปัญญาสัญจะจตุเวสติ อันตรายาปิวินาสันตุธัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโม อุตตมะธัมมัสสะโมทาอารักขกาเทวตาสทาตุมเห
ลงช้าๆ ให้กำหนดลมหายใจเข้าออก หายใจเข้า หายใจออก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ กษัตริย์ด้วย ระลึกถึงพระเจ้าอยู่หัว รัชกาล ทำความดีคนละหนึ่งความดี
บุฟเฟ่ต์แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับน้องๆที่มานะครับจากโรงเรียนอินเตอร์ก็ดีนะครับจาก
ใคร่ในธรรม ประการที่สี่ร้อยรวมใจคนในชาติ
คือความเจริญของประเทศชาติมิใช่ของตน และประการสุด